ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดและชาวเว็บเพจ Red Dog Club นะครับ วันนี้ทางทีมงานก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยม แปลงปลูกสับปะรดของคุณสุชาติ เขื่อนคำแสงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ
ปลูกสับปะรดพันธุ์
ปัตตาเวีย
พื้นที่ประมาณทั้งหมดกี่ไร่ครับ
นอกจากอะไร
สามสิบ
สามสิบไร่
สามสิบไร่นะครับ ก็มีหญ้าหลากหลายทั้งใบแคบและใบกว้าง วันนี้ทางคุณสุชาติเองก็ให้โอกาสทางบริษัทได้ทำแปลงสาธิตในเรื่องการกำจัดหญ้าในสับปะรดนะฮะตัวแรกที่ทางบริษัทจะแนะนำคือตัวพาโคแลกเป็นสารไดยูรอนแบบผงนะครับใช้ได้ทั้งคุ้มค่านะครับ สอง ตัว ดาราทินพัท อาจะกำจัดหญ้าพวกใบกว้างและแถวเลื้อยในสับปะรด นะครับ สามก็เป็นตัวเรดโรดอฟนะครับจะกำจัดหญ้าพวก ใบและใบแหลมเช่นหญ้าปากควายและหญ้าคานะครับ
ต่อไปจะเป็นการแนะนำขั้นตอนการผสมยาและอัตรายานะครับสำหรับพาโคแลกหรือชื่อสามัญไดยูรอนนะครับขนาด หนึ่งกิโลกรัมนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรวันนี้เราใช้ถังยี่สิบลิตรนะครับก็ใช้หนึ่งร้อยกรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ในการผสมยาควรผสมยาผงยาครีมและยาน้ำมันเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตการผสมยาผงก่อนนะครับ หนึ่งร้อยกรัมนะครับ การผสมยาผงเสร็จแล้วนะครับ เรามียาครีมนะครับชื่อดาราทีนพัฒนะครับชื่อสามัญอามีทรีน นะครับสำหรับอัตราการใช้ต่อยี่สิบลิตรนะครับหนึ่งร้อยซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรต้องเขย่าก่อนนะครับ เพราะเป็นยาครีมเนาะอาจจะมีการตกตะกอนนะครับ ตวงยาหนึ่งร้อยซีซีแล้วนะครับแล้วก็เทลงไปนะครับ จากนั้นนะครับทำการคนอีกรอบนึงนะครับในถัง ใช้อยู่ ห้าสิบไอ้ห้าสิบซีซีเนาะสำหรับถังยี่สิบลิตรนะครับ หลังจากนั้นเทรวมกันนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.